สำหรับชาว creator คนไหนนะคะ ที่ยังไม่มีไม้เซลฟี่นุ่นก็ขอนำเสนอไม้เซลฟี่ Aliyah เลยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือตรงหัวของมันเนี่ยมันก็คือจะทนมากเลยนะคะก็ใช้เป็นแบบไขอย่างนี้ ซึ่งสามารถใส่โทรศัพท์ที่ใหญ่ตั้งแต่โนเกียแบบรุ่นปลาหัวหมานะคะ จนถึงรุ่น Samsung Ultra อย่างเงี้ยก็ใส่เข้าไปได้เลยนะ โดยที่เราไม่ต้องแบบมานั่งง้างเลย ส่วนที่2เนาะเราก็สามารถใช้เป็นไม้เซลฟี่ได้ยาวเกือบ 1 เมตรนะคะ มากไปกว่านั้นนะเราก็มีรีโมทบลูทูธด้วยนะคะ ที่สามารถ ดึงออกมาได้แล้วก็ ซ่อน ต่อไปนะเราก็แถม tripod ไปด้วย tripod เนี่ยก็เอาไว้ใช้วางไลฟ์หรือว่าถ่ายคลิปต่างๆเนาะสามารถเอามาวางแบบดูซีรีส์ได้นะไม่แนะนำว่าให้เอาสูงมากก็เอามาวางเอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะ